ชัยชนะจะไปอยู่ที่ไหนครับ เชื่อว่าวันนี้นี่นอกจากลุ้นมวยกันแล้วนี่อาจจะต้องลุ้นอย่างอื่นกันไปด้วยควบคู่ไปด้วยครับ
อ่ะตอนนี้ก็กำลังขานบัตรอยู่นะครับ ลุ้นผู้แทนของท่านนะครับทุกเขตทั่วประเทศไทยของเราครับ แต่ก็ยังอีกนานแหละนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นทางการเพราะฉะนั้นนี่ลุ้นมวยกันไปก่อน วันนี้ทุกคนก็คงจะได้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงราษฎรเต็มขั้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า มาดูว่าคู่นี้จะจบแบบไหนยังไงนะครับเปิดหัวมาครับจอมแก่นกับซุปเปอร์บอลนี่ยังไม่เคยชกกัน
ใช่ครับยังไม่เคยชกกันครับ ชื่อนี่ก็ยังอยู่ที่มุมแดงเลยครับแต่นั้นจอมแก่นครับ นี่คือนักชกที่ ต้องบอกว่า ถ้าถามพ่อเขาเนี่ยก็จะบอกอีกชื่อหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าถามคนอื่นก็จะชื่อจอมแก่นนี่แหละครับ
อ่า
<laughs> ถ้าถาม
เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้น
ถ้าถามเทรนเนอร์ชาติเนี่ยก็จะอาจจะเป็นอีกนี่หนึ่งครับอีกชื่อหนึ่งนี่น้องชายของเพชรประภาพรแท้ๆเลยนะครับ เอาครับรวบไว้ครับแยกออกมาก่อนครับ เดินเข้าหาครับทางด้านซุปเปอร์บอสครับไฟนี้มาเก็บตัวอยู่ที่ค่ายเกียรติเพชรเหมือนเดิมครับฮุกซ้ายไปครับ ถือว่าซ้อมค่ายดีค่ายใหญ่ค่ายดังทั้งคู่ครับ
อ่าละครับได้ช่วงได้ยาวกว่านะครับซุปเปอร์บอสครับแต่ว่าน้ำหนักนี่เท่ากันครับหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ อ่าโดนหมัดหนึ่งสองครับเติมไปอีกหนึ่งครับแม่สามสี่เลยนะครับจอมแก่นครับ เดินเข้าหานะครับซุปเปอร์บอสก็คงจะใช้ความใหญ่ครับบดเข้าไปครับ คนหนึ่งตัดลำตัวนะครับ งัดศอกครับสับศอกขวาไปอีกทีนึงครับจอมแก่นครับแม่โชคดีตั้งแขนไว้ดีมากนะครับซุปเปอร์บอสครับไม่งั้นโดนหนักกว่าเดิมครับเนี่ยครับ ตั้งแขนให้แข็งแรงเข้าไว้เนี่ยก็ผ่อนหนักเป็นเบาได้
อืมน่าสนใจเลยครับ การเปิดเกมวางแผนช่วงต้นเกมของทั้งคู่ครับยับซ้ายไปครับไม่ถึงครับ จอมแก่นตั้งรับครับเตะขวาไปครับยกบังไว้ครับ ซ้ายครับพับในครับ รอจังหวะครับ วันนี้นี่ต้องบอกว่าบรรยากาศนี่คึกคักนะครับโอ้โหจะเตะก้านคอครับแต่เดี๋ยวมันยังชงอ่อนไปหน่อยครับ
ชาวต่างชาตินี่แม่ เริ่มจะเต็มพื้นที่แล้วนะครับ ชั้นสามก็แน่นเอียดแล้วนะครับตอนตอนนี้ครับโอ้โหนี่คือ ปรากฏการณ์การ ชื่นชมศรัทธาในศิลปะมวยไทยของชาวต่างชาติครับ คนไทยก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ส่วนใครอยากจะดูฟรีก็ เอ็ม เอส ซี Championship สองพันยี่สิบห้า นะครับนัดชิงชนะเลิศนะครับวันเสาร์ที่เจ็ดมีนาคมครับ เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศละหกรุ่นครับชายสี่รุ่นหญิงสองรุ่น ดูฟรีตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับเสาร์ที่เจ็ดมีนาคมครับดูฟรีครับ มีเสื้อสวยๆแจกด้วย ก็ขอบคุณสนามมวยเวทีราชดำเนินครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยนะครับ เป็นการคัดแชมป์แต่ละภาคมาทั้งหมดสี่ภาคครับมาถึงตรงนี้แล้วนัดชิงแล้วพักก่อน สิบเอ็ด สาขา สิบเก้า ศูนย์บริการกระจายอยู่ทั่วทั้งกรุงเทพและปริมณฑลครับไปตรงไหนก็เจอนะครับทั่วทั่วทุกหัวมุมเมืองครับสำหรับ โตโยต้า เค Motor ครับนี่คือศูนย์บริการอันดับหนึ่งของเมืองไทยครับ แหมภาพช้ามาช็อตสุดท้ายนี่สวยเลยครับจังหวะเตะก้านคอของจอมแก่นครับแต่ว่าน้ำหนักเบาไปหน่อยและตัวเองเสียหลักด้วย ขอบพระคุณนะครับท่อดีท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาโดยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด บริษัททวินสเปเชียลจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล เอส พี Warehouse เจ้าของเดียวกับ เอส พี กันศาสตร์รับสร้างโกดังอเนกประสงค์ทั่วประเทศมั่นใจสร้างจริงรวดเร็วและมีคุณภาพโทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หก หนึ่ง สาม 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 โดยเสี่ยสมพรแก้วรัศมีโชติ คอมแพคเบรกเบรกคุณภาพมาตรฐานยุโรปและอเมริกาการันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่งเปลี่ยนเบรกทุกครั้งเลือกคอมแพคเบรก ลิกกี้กระเป๋าแฟชั่นที่ลงตัวกับทุกวันของคุณออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงโดยเสี่ยโตโต้ ชุดกีฬากีฬาส่วนหนึ่งของคุณส่วนหนึ่งของเกมส์โดยคุณคำจันทร์สาวคำเขตและค่ายมวยสิงห์มาวินครับโดยเสี่ยหนึ่งทัชนนท์คชชาสุวรรณ ยกสองนะครับยังเดินเปิดเกมเข้าหาเหมือนเดิมนะครับซุปเปอร์บอสครับ จอมแก่นนี่ไม่แลกซึ่งหน้าครับไม่สู้หน้าตรงว่าอย่างนั้นเถอะอาศัยจังหวะฉาบฉวยครับแต่จะสวยงามหรือเปล่าครับหาคำตอบไปพร้อมๆกันครับ
เอาครับจับในครับ ดูจังหวะครับถอยได้ครับแต่ถอยแล้วต้องออกด้วยครับ ก็การให้คะแนนเนี่ยคืออาวุธแหละครับที่ออกไปครับ สไตล์ไหนไม่ว่ากันครับแต่ขอให้ออกอาวุธเยอะๆเนี่ย ได้ใจแฟนมวยได้ใจกรรมการแค่นี้นี่ก็ ได้เปรียบแล้วครับเอาครับถีบไปครับ เดินต่อ ซุปเปอร์บอสเขี่ยล่างต่อยลำตัวครับ ฉลับไปวงในรวบไว้ดูจังหวะโอ้โหพยายามจะสับศอกครับยังติดแขนอยู่ครับเด้งตีเด้งตีคืนครับ เอาครับเริ่มเกมเริ่มเปิดครับคู่นี้ครับ ขยับเดินต่อ
ก็เป็นขวาเจอขวานะครับ จิ้มซ้ายไปก่อนครับจอมแก่นครับ ซุปเปอร์บอสเองก็ ยังเดินแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยังมีจังหวะอยู่ครับยังไม่เร่งยังไม่รีบครับโดนหักขาไปครับโอ้ยเตะ ปืดมาโอ้ยโดนซ้ายหน้าครับของจอมแก่นครับโอ้กินแล้วไม่คายเอาเจอเข่าซ้ายของซุปเปอร์บอสครับ ล็อกลัดแขนซ้ายราคาไว้ครับรับพินสอบเหล็กครับแยกออกมา
แยกมาครับ ค่อยๆเดินเข้าหาครับ แต่จอมแก่นนี่แกยังอยู่ในเกมรับรัดกลุ่มอยู่เลยครับหมัดซ้ายเจอแข้งขวาสวนขึ้นไปครับ ค่อยๆเดินครับเตะหวดขาครับยังยักคิ้วได้อู้จะสับศอกไม่โดนครับ ซูเปอร์บอสเจอแข้งขวาของจอมแก่นครับ จะสับคืนไม่ถึงครับรวบครับวงในเจอสับมาแล้วก็ถีบไปก่อนครับของทางด้านจอมแก่นเตะขวาไปครับซูเปอร์บอสพยายามเดินให้ถึงตัวแหละครับขยับไปเขี่ยล่างครับรอจังหวะยังไงดีซ้ายหลุดหลุดแล้วอึ้งสับศอกตามครับเอาครับถึงตัวตีเข่ามาพยายามขวางครับขวางแล้วเจอยกตั้งกำแพงไว้เตะขวาขึ้นมาครับจอมแก่น
แหมชักจะไม่ได้การแล้วนะครับถ้าเกิดเดินช้านะครับซุปเปอร์บอลครับจะสับศอกขวาก็ไม่ได้ครับตัดล่างไปครับจอมแก่นครับ แต่ว่างัดแบบนี้นี่ แหมมันก็ ลำบาก แต่ถามว่ามันก็ต้อง ก็เห็นใจกรรมการเหมือนกันแล้วจะบ้าไปแล้วครับแฟนมวย มันกวาดเร็วมากนะครับ อ่ะสายไปครับ พักก่อนครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็โดดเด่นด้วยนะครับ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ครับเรื่องของการทำมวยก็แหมมีตั้งแต่ดาวรุ่งเป็นดาวดังครับ สร้างร้อยหนึ่งปอนด์ครับเปิดหัวศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ครับเตะปุ๊บเจอเกี่ยวเล็กๆและเสียหลักไปเองครับแม่แข้งขวานี่แน่นครับซุปเปอร์บอสเจอขวาโต้มาจากจอมแก่นครับ ทีมงานสั่งให้เดินเร็วนะครับถ้าเกิดช้านี่แม่ความปราดเปรียวของจอมแก่นนี่สร้างปัญหาแน่
เอาครับขวางหน้าแล้วตีอุ้ยโดนศอกสับขึ้นมาครับโดนหมัดขวาของจอมแก่นเข้าไปอีกครับ นิ่งกว่าครับทางด้านจอมแก่นครับ ซุปเปอร์บอสขยับแข้งขวามาบวกศอกคืนครับเอาครับมันจะไปยากอะไรครับตีเข่าครับสับศอกมา หมัดขวาครับจอมแก่นครับซุปเปอร์บอส ค่อยๆเดินเตะซ้ายครับเสียบเข่าครับเสียบคืนมาครับ เตะขวามาดันเข้าไปเสียบคืนครับ ตีครับวงใน เอาครับจังหวะต้นยกนี่ออกอาวุธหนักๆแรงๆทั้งคู่เลยครับเปิดเกมเต็มที่ครับเสียบมาไม่โดนเสียบซ้ายไปครับต่อยคืนต่อยลำตัวครับเสียบขึ้นมาครับจอมแก่น
พยายามทุกวิถีทางนะครับลองดูสู้วงในดูหน่อยนะครับทางด้านของซุปเปอร์บอสครับ วงนอกนี่อาจจะช้ากว่าอยู่ครึ่งพลิกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ควบแล้วครับซุปเปอร์บอสครับ คือก็แผนใครแผนมันแหละครับนักมวยเองก็เชื่อว่าจะวางแผนของตัวเองไปด้วยครับโอ้โหแข้งซ้ายนี่สวยครับซ้ายหน้า ขวางครับว่าขวางดีตีได้ด้วยครับแต่ว่าเจอแข้งขวาของจอมแก่น
เดินครับเดินเร็วครับเตะขวามาเกี่ยวแล้วจะสับศอกไม่โดนครับอ้าวครับแม่แข้งขวาดักไว้อีกครับจอมแก่นครับ ซ้ายโอ้โหจังหวะดึงแม่เกือบไม่พ้นครับ เดินต่อครับ คนที่โชว์เลยครับจอมแก่นเตะขวามาต่อยลำตัวครับมุดเข้าไปแล้วก็เจอขวาคอไว้ครับทางด้านซุปเปอร์บอส
แยกมาครับรพินสอบเหล็ก เข้มข้นแล้วนะครับซุปเปอร์บอสนี่ ขยับเข้าไปเร็วขึ้นครับ เตะซ้ายครับ แทงขวาต่อยขวา แล้วก็แทงเข่าขวาครับจอมแก่นครับ เข่าขวาโต้จากซุปเปอร์บอสครับ นี่ครับแกก็พยายามนวดไปเรื่อยครับ ยัง ยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับ อ้าวต่อยขวาลำตัวครับ
เอาครับ ยังยิ้มได้ครับซุปเปอร์บอสเตะขวามาขวาคืนครับ แข้งขวานี่แม่นทั้งคู่ครับถีบไปก่อนตีครับวงใน วงในจังหวะขวางอำหมัดมาหนึ่งสองเตะขวาดึงหลบได้ขวาคืนก็ดึงหลบได้เหมือนกันครับ
ต่างคนต่างวืดนะครับ อ่าแล้วครับแม่หลวมไปหน่อยนะครับเสียเหลี่ยมลูกกำนันไปเล็กน้อยครับ ทางด้านของซุปเปอร์บอสครับแต่ก็มาขวางได้นะฮะท้ายๆอ่าแล้วครับ น่าสนใจครับ
ไปครับ
อนาคตยังไงฮะ
อืมอนาคตอยู่ที่มือเราครับ
ครับผม
เอาครับลุยต่อครับ
สตันอาจจะสันสตันไปแป๊บหนึ่งนะครับสาวสวยเดินผ่านเอาเตะซ้ายครับทางด้านของซุปเปอร์บอสครับ ขยับไป จอมแก่นแทงซ้ายเจอซ้ายของซุปเปอร์บอสครับ เนี่ยครับ ดูว่ามันเล็กใหญ่มันจะจะมีผลขนาดไหนล่ะครับณตอนนี้
โอ้ไปครับช่วงท้ายครับ ปลายยกครับ ขยับไปต่ออังง้างไม่ชัวร์ไม่ออกขวามาได้ซ้ายคืนไปครับ ขยับเร็วขึ้นแล้วหมดยกก่อนครับพักสักครู่ครับ
ศูนย์บริการสิบเก้าแห่งโทรเลยห้าศูนย์สอง หกหกสอง หกห้าห้าห้า เป็นยกที่เข้มข้นนะครับ อ่า เริ่มเห็นที่ไปแล้วล่ะนะครับ <laughs> ว่า สี่ห้ามันจะเป็นยังไงครับ แต่ไม่มีอะไรแน่นอนครับ นี่ครับ ความเร็วของจอมแก่นก็ยังน่ากลัวนี่หลวมไปหน่อยฮะซุปเปอร์บอสครับ
ที่เข้ามาครับเจอคู่นี้ก็ตื่นตัวครับดูกันต่อครับยกสี่ ขยับเข้าไปครับจอมแก่นกับซูบอสครับซ้ายมาขวาไปครับตีครับ วงในนี่เกมถึงตัวครับซูบอสถึงตัวแล้วตีครับ เอาครับ แย่ครับโอ้ขวางได้ครับแยกก่อน
อ่ะขยับไปต่อนะครับซุปเปอร์บอสครับใช้ความใหญ่เข้าว่าครับแต่ว่าจอมแก่นใช้ความเร็วโอ้ยแข้งซ้ายโดนหมัดหนึ่งสองของจอมแก่นครับเตะวืดครับแหมแต่ลงโทษสถานเบา เอาละครับมีการมีแก้นะครับอยู่ที่มันจะเป็นจังหวะของใครเท่านั้นเองครับออกแข้งซ้ายหน้าสวยครับ แข้งนี้สวยเลยนะครับแต่ว่าไปเกี่ยวเชือกทั้งคู่นะครับกรรมการแยกออกมา
ไปครับลุยต่อครับ ขยับเดินครับเปิดเกมนี่ซูเปอร์บอสนี่เปิดเกมอยู่แล้วครับดักเตะซ้ายครับจอมแก่นครับโอ้โหเตะแล้วคาไว้เลยครับเอาเจอเข่าเจอขวางแล้วตีครับ ขวางได้เอาเสียบคืนมาครับจอมแก่น
ชักจะตีไม่ได้เหมือนกันนะครับซุปเปอร์บอสครับ อ่ายังมีเวลาเหลือแหละเพียบเลย เตะเตะไม่เข้าเตะไม่เข้าตีเข่าขวาได้อ่าตีได้แล้วครับซ้ายทีนึงแม่สองที ซ้ายครับ แทงมาผลักออกครับจอมแก่นครับ จะเข้าลอยสองชั้นจังหวะไม่ดีเท่าไหร่
โอ้นี่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ลูกเข่าลอยสองชั้นนี่ต้องเป็นค่ายของฝั่งของจอมแก่นนะครับเอาครับนี่โชว์โชว์ไปแล้วครับ ซุปเปอร์บอสพยายามขวางไว้ก่อนครับใช้ความใหญ่ครับเบียดบดเข้าไป เดินต่อครับ ขยับเร็วขึ้นครับแต่ดูจอมแก่นไม่ตกใจครับเตะขวาสวนขึ้นมาสับศอกครับ เตะขวาดักไว้ครับเสียบเข่าได้ครับเอาครับได้สองทีตีขึ้นมาเสียบซ้ายไปเสียบขวามาตั้งขวาไว้แล้วเจอหมัดโดนแข้งครับของจอมแก่น
ก็นิ่งพอตัวเลยนะครับจอมแก่นครับเตะไม่เข้าครับซุปเปอร์บอส แทงได้ไหมแทงได้ไหมก็แหมแยกออกมาครับ ขยับเดินนะครับซุปเปอร์บอส เตะวืดครับอ่าแต่ว่า เตะไปตัวเข่าของจอมแก่นอีกครับ อ่าหลวมไปนิดนึง ก็ประสบการณ์ยังไม่เยอะทั้งคู่นะครับอุ้ยแทงเข่าขวาดีครับ ซุปเปอร์บอส แต่ตีได้ไม่นานนะครับ กรรมการจะบ่นจอมแก่นเยอะหน่อยนะอ่า แขนขวาไปเกี่ยวเชือกโดนแข้งขวาของจอมแก่นครับ หมัดขวาครับนี่ครับไม่สู้หน้าตรงครับ ก็ต้องสู้ด้วยยุทธวิธีซุปเปอร์บอสขยับไปหมัดขวาครับเตะขวาไม่โดนเตะซ้ายไปครับทางด้านของจอมแก่นครับ แยกออกมาอีกครั้งหนึ่ง
เอาครับ ดูจังหวะแกะเหนียวทั้งคู่ครับเดินต่อครับ ซูเปอร์บอสครับจอมแก่นตั้งรับรอจังหวะขวาดักไว้ครับ พยายามเข้าไปตีเข่าครับแต่ดูครับแม่จังหวะตีเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องครับซูเปอร์บอสครับ ขยับไปครับค่อยๆก้าวเข้าไปเจอแข้งมาก่อนตีเข่าได้เจอหมัดเสียบเข่าคืนครับ เตะขวามาเสียบคืนครับเสียบมาเสียบคืนเสียบมาแล้วก็โอ้โหนี่ครับหมดยกครับ
อยู่คู่กับวงการมวยมาอย่างยาวนานครับสร้างประวัติศาสตร์สร้างอาชีพ ผู้คนมาหลากหลายครับ ดูภาพช้านะครับนี่เป็นคู่ประเดิมนะครับศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ครับหลังเลือกตั้งครับ ปิดเสร็จมันจะไม่ได้อะ
ครับผม
คอนเซ็ปต์วันนี้ก็คือมากับเพื่อนไม่ได้มากับแฟนนะ
ครับผม อ่ะมาดูกันต่อครับยกสุดท้ายครับยกที่ห้าครับ นี่จอมแก่นครับตั้งรับเหมือนเดิมครับดักแข้งขวาจังหวะสองครับ รวบล็อกคอไว้ครับโอ้นี่ครับรัดใต้ปีกนี่ทำให้ซูเปอร์ตีไม่ได้เหมือนกันครับ แยกมาครับ
คือคือมารัดเอายกห้านี่แม่ พอไม่อยากให้คู่ต่อสู้ตีได้แล้วล่ะครับดูมั่นใจนะครับมารัดยกห้าแบบนี้รัดรัดเอวอ่ะ เอาละครับแต่ว่าซุปเปอร์บอสไม่สนนะครับทุกอย่างมันเป็นไปได้ครับพยายามอยู่ครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับ แม้ว่าจะไม่สำเร็จก็ขอให้ภาคภูมิใจเถอะว่าได้พยายามที่สุดแล้วครับ ขยับสลับขาสลับขาเตะขวานะครับแล้วก็คาไว้ครับซุปเปอร์บอสครับ
เอาครับ แยกมาครับ แต่ก็ไม่ได้เดินแบบเต็มกำลังเหมือนสี่ยกที่ผ่านมาครับทางด้านซูเปอร์บอสครับ ค่อยๆเดินเข้าไปแต่จอมแก่นดักเตะซ้ายไว้ครับอ่ะขวาคืนได้ครับ ดูครับ จอมแก่นหายไปนานครับโอ้แต่วันนี้นี่มานิ่งเหลือเกินครับเตะดักขวาไว้ขวาคืนมานี่ไม่โดนครับของซูเปอร์บอส
เอาละครับ ขยับมาครับซุปเปอร์บอสครับ เตะซ้ายไม่ถึงเตะขวาโดนซ้ายคืนครับแทงขวามาครับซุปเปอร์บอสครับตีเข่าขวาครับแม่พลิกมาตีซ้าย แข้งขวาครับโดนขวาซ้ายครับ เอาอีกหน่อยครับ ก็ไม่รู้มันจะไปทางไหนเนี่ยนะครับแฟนมวยอ่า อ่าแทงขวาครับทางด้านของซุปเปอร์บอส
อืมนี่ครับมั่นใจครับ ในมุมของทางฝั่งของจอมแก่นครับถีบซ้ายไว้ครับ ซุปเปอร์บอสก็ไม่ได้เดินแบบ เต็มสูบเลยครับ นี่ครับรอยึกยักเหมือนกันครับ แต่ดูแล้วก็มั่นใจเหมือนกันครับ
ครับ
โอ้เอาครับเชื่อว่าต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มันคิดผิดเลยครับแบบนี้ครับ ก็ดูไปด้วยให้คะแนนไปด้วยได้ครับ
ช่วยสุดๆก็คือตอนชูมือ
อ่า
นะฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าหลักเกณฑ์มีอยู่แล้วนะครับแฟนมวยครับ ตอนนี้ก็ขึ้นถ้าจะให้ปรบมือ
อ่า
ปรบมือเพื่อให้ได้ออกอาวุธกันนะครับ
ถูกต้องครับ
เพราะว่าเขาจะไม่เข้าใจหรอกครับว่าแหมก็ต่อยกันอยู่ดีๆออกอาวุธกันอยู่ดีๆแล้วมาเต้นทำไมอะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ย้ำอีกอย่างหนึ่งคือเสียงของพี่ป๋องกับผมไม่ได้มีผลต่อการให้คะแนนนะฮะ
ไม่มีหรอกครับต่อให้
เออ
กรรมการได้ยินเสียงก็ไม่มีผลหรอกครับกรรมการเขาก็ตัดสินไปตามมุมมองของเขาแหละครับ
ครับผม อย่าคิดไปเอง
อ่าหน้าที่ใครหน้าที่มันนะ
เออ
บางทีเรามองอย่างกรรมการจะมองอย่างก็มีเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็
ใช่ครับ
อยู่ที่หน้าที่ของแต่ละบุคคลนะครับ
อ่าครับนับถอยหลังครับ ตอนนี้นี่ใกล้หมดเวลาแล้วก็ครบยกสุดท้ายครับ
คู่เปิดหัวนะครับศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ครับ จอมแก่นสอเดชพันธ์เจอกับซุปเปอร์บอสสิงห์คลองลานครับชกกันครบห้ายกรับพินสอบเหล็กเดินรวบรวมคะแนน แล้วก็หันไปชูมือมุมแดงครับ จอมแก่นสอเดชพันธ์นะครับ เล็กกว่าแต่ว่าจัดจ้านครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนซุปเปอร์บอสสิงห์คลองลาน ก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ พักก่อนครับเดี๋ยวกลับมา